อ่ะถ่ายไป ครับเดี๋ยวจะให้มาดูนะครับมีดเล็กๆสกินเนอร์ตูดมดนะครับตัวนี้สี่สองสี่ เค สอง ไม้ ประมาณนี้เลยนะอ่าจะดูว่ามัน เวลาใช้งานจริงๆอ่ะ มัน skill การใช้งานมันอยู่ประมาณไหนแล้วก็ศักยภาพหรือขอบเขตการใช้งานมันได้ประมาณไหนนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูกัน มันไม่สามารถฟันได้อยู่แล้วนะครับไม้ขนาดนี้เป็นไม้สดนะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวทำให้ดู หัก อ่า แม่เข้ามาใกล้ๆอ่า นะครับเห็นไหม ก็ประมาณนั้นใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดว่า จำเป็นจะต้อง ตัดไม้จริงๆนะครับ ไม้สด ได้นะครับ ช้าๆนะครับ คลิปอาจคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่ามีดมันเล็กนะครับ ครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม้ไม้ไม้เอาไว้ทุบหลังหักแล้ว อ้าวหักแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ขาด อ่า นะครับ อ่ะทีนี้มาดู ใส่กิ๊กนะครับไม่มี ล้มไม่มีอะไร